อ้ยัวมีนี่เป็นอาหารนนุ่งไปงานเราก็เลยบ่แจ่แล้งานทุลายไรทุลายซ่อมเขาอีหน่อยเบ่ไ่เห็นหรอคนนี้ค่ะน่อยสิได้มันก็คือบ่สจ๋วบ่เห็นจอยอย่างกูคขนสลาดบนค้นงอนะดีดีกว่าคลิปสูเด่นเดี่เห็นในสเปกเขาลงตืมตึมตังงั้นละลงตัวาบ่วมีจังหน้มาแสบสีตีกูขึ้น่นพี่หรือว่าซื้อคาลัน้บ้าเสียนนะเนาะ รอยหาชีพคนด้วยวันใดพี่เป็นกรรมาการคือพ่อตั้งแต่เข้าไปซื้ออยู่โรงเรียนสลึงหนึ่งเรามีเงินซื้อเนาะป้ามาสแสดยายพ้อนม,มากินขวมีอ้วยในเตาเสียงหน่อยเอ้ยก็ยืนต่ำสวะสก็สับอ้อยอ้อยน้อป้มเจ้าอาติ๋เสียอย่างนี้จริงเหรอแล้าได้พี่น้องมากินข้าวก็สับบาคร้ง แมนป่อยนอนตาโป๊ตาโปลุกขึ้นก็จิงเข้าโอ้ยก็ะยอนชุโจยเนาะน้อนจะกันยังสิดขันกูบอไปทำงั้นม่ตรน้อนสิเออสิน้อนเียงกระโดกูมื่นหนึ่มือนหนึ่งนี่นาตาแข็งหรือย่างน้อนชักฟันดกับือก่อเนาะกนกนนัารนก็มึงตัดผมสั่นยังสิละแซมดูดีแล้วอ๋อเมื่อไงอ่ะงับไปเด้อแอนหฮงนันคือมือฉลดเนา ก็ไม่เหมือนก็เเนี่ยเขาจะเป็เพราะว่าคู่คเพรว่าตอนปูจินดยบะมังเขานต่บะหุ้งแซ่บโค้งไกลทุกคนแค่กวนก็ได้ด้วยลดวนดอกคุ้มยินกินเขาแล้วก็ออกไปเพราะมีเบียรหยังได้พี่น้องกินเขาแล้วกันอนโเลกันนอนวันวันวันเอ้ยวันเบิ้งในพี่นยองบวกวันยังไง ไต้มือีน้องเราว่าใต้กับท่านือกันก็กจนเป็นซุ้งพุทธนานพร้อมพร้อมเลปูนอนไป่หมอนะหมอนไม่ปูแม่จะว่าจนตำห้งน้ำใครจะแม่ต้นมากนะเราอิ่มเราอิ่มย้ายพร้อมต่ำจีนั่วจานจานนู้นนนนอนเหม่งงเหม่งงเสียงว่าต่วจ้าต่ำก็บ่ายสามบ่ายสี่ถึงได้ดูก็นอนดีเท้าว่นั่นสิเป็นยังนะกับ่ท่นได้ดำ คุณเนยโบสได้นอนจ้าเก็บลำเล็งปิกเล่นเดียวมันโอ้เจ้าว่าตากุปปึกหลายปึกแบบนี้กูเอาเยอะจุกานอนย่างเดี๋ยวตุกินแล้วกินจังนอนได้จ้ะจุก็นอนหลับค่ะตอนสับตุนนะวันนี้นอนย่างเดียวได้กินแล้วตุกจังนอนนอนเมื่อไรตุกจังลุกขึ้นมากินต้นกระเทียมต้นเก่าลัดต้นอ้อยสามกระต้านตุกจังนอนตุนอยู่มันจะมีข้ามสุกกระโดดสุกแน่ถุกมาจะโดนแล้วนี่เองนอกไปหนูาิดว่าเป็นจะรวยจะใจน้องวนรักแน่นอ ทุกครั้งทุกแน่นอนนี่ก็าวยน้องเวไประเด็กนะนะปะยื้อทุกครั้งเนี่ยพี่น้องเนี่ยเเห็นความเปลี่ยนยู่มากเปลี่ยนย่ได้อยู่น้ำกันมากินกันเยอะ้องเนี้ยนเด้าปุ๊กหายประเด็กอันไม่ปะยื้อจะเกลียวนอนเบื้งพวกเจ้วเราบ่เป็นตะมีจักเสียเม่งนองแห้งวันแล้วเาี่กลีจ้ว่าบน่กันไตตีนห้องไปฮมอนเด็บเนี้ยเนี่ยห้องไปฮิมอนพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเคยบ่ งูหยาดหาได้พ่อข่อยเดีตื่นก้อนผูกกับยามือของมันอน้ำใจกตินเขาใช่แล um, e ้วลูกแปดคนเนาะถูกยากหลายพี่น้องยื่นน้ำักมดีมันหายประเดี๋ยวก็ชิเท่าพวงกันมเราสู้ฝนฟ้งมันฝนเราหายประเดี๋หายประเดี๋ยวพี่น้อง อีิอโซนอ้วนนี่ไม่โซนจำดีเนี่ยเงี้หน่อยจะว่างหาขึ้นไปยังได้ละหายประเด็กกระดายเป็นรุมมันตั้งอะไรเป็นเังมสี่เด็ต็จี่รถยูมึงเห็นยูงแล้วก็รถล่อรถโย่เขาขึ้นมาจึ้นร่างล่อยวดยูแบกขึ้นจังเงี้ยจังอิปโซนอ้วนอ่ะคุณลักษณ์ทบักบัรยายก็บักจะลึกอเงี่ก็อาบน้ำแค่แค่เลือดอึ่งแองดินพี่น้องเพื่อจำได้เบิร์ดทุกรายค่ะทุกเบิร์ดบ้านกรับน้ำสองขันเนี่ยผงผงเปล่าวุ้นจีนพวกเจ้าหูพวกพี่น้อง แล้วถูสามไปเมื่อสองคนถูกใายน่ะเอาที่เดียวก็จำได้แล้งดินน้อยๆสองสามคันพ่อเร็้ยเเดียงควมสุกคว่หยาีปนะขอพูดแล้วล่ะค่ะผูดำเน็กินกวามีก็ตํำบางค่านกินกวมีต่ำบางค่นพี่น้องนี่แหละอีลำดวนแกมาเพื่อคนวราชักจะชอบยายลำดวนแล้วเป็นคนยังที่แหละยัดถือยัดซาข่อยทุกลมกหลานแม่โซนี่อะไะแม่มันเป็นน้องอีแม่ค่ะขอพูดแล้วละค่ะพี่น้อมากินวามีพี่น้องมั้